สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สาม พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์นะ หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หกเก้าสาม สามเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดสี่ สามเก้าหนึ่งเนาะ จับคู่ก็หกเก้าเก้าหก เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคีวี เมื่อคืนนี้เรา วี ไอ พี สลับมาเข้าสามัคคีวีเฉยเลย สามัคคีวีก็มาเข้า วี ไอ พี เอ้า สำหรับเรา วี ไอ พี สามกับหก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก สามเจ็ดสาม เจ็ดสามหนึ่ง สี่หกศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ จับคู่ก็สามหกหกสาม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ หกเจ็ดเจ็ดหก เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ สี่หกศูนย์ เจ็ดเก้าสาม นี่เลขคู่เลขคี่นี่นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ หรือจะสี่หกเก้า อย่าลืมเรา วี ไอ พี เราเฉพาะกิจเราพัฒนามาแนวทางเดียวกันเด้อ สามัคคีกับสามัคคีวีนะ แต่วันนี้สามัคคีรู้สึกว่าจะไป เหมือนกับเราพัฒนาเด้อวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ อันนี้สามัคคีวีเด้อนี่ อันนี้ วี ไอ พี โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ